ขับตรงไปเลยครับ ขับมาเลยครับสามมิติขับรู้ได้ครับ ขายนะครับ
ใช้น้ำมันเหรอพี่
ขายนะ
ใช้น้ำมันเหรอ
ใช้น้ำมันได้ปั่นได้ครับ
เฮ้ยมันจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ทั้งจักรยานทั้งมอเตอร์ไซค์ถ้าเจอตำรวจก็เป็นจักรยาน หมวกกันน็อกไม่โดนจับ แต่ว่าขี้เกียจก็เปิด
อันนี้พี่ต่อเองเหรอเนี่ย
เครื่องยนต์ ครับต่อเอง
โอ้ ไป ใช้อะไร91 95
91ครับ
95 91ใช้ได้
91 95ได้แก๊สโซฮอล์ได้ฮะ
ได้หมดเลยยกเว้นแอลกอฮอล์ไม่ได้
ได้หมด
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์ได้ฮะถ้าฉุกเฉิน
กินได้อย่างเดียวครับพี่
ครับ
แอลกอฮอล์กินได้ครับ
เดี๋ยวนะโอ้โหนี่เท่าไหร่นี่
ตอนนี้เปิด95ครับ
9,500
950
อ๋อนึกว่า95
9,500
95 บาท อันไหนอันนี้จะมาหมุนนี่แล้วขับตรงนี้เหรออาจารย์มันอยู่นี่เหรอโอ้
ได้
ลองฟังเสียงได้ไหมสตาร์ทได้ไหม
อ๋อตัวนี้ต้องใช้ปั่น
ต้องปั่นครับพี่
ยังไงนะน้ำมันหมด
ต้องปั่นก่อนต้องปั่นพอปั่นแล้วก็
ต้องปั่น
กำคลัตช์ตัวเนี้ยแล้วก็
แล้วมันจะอ๋อมันจะขึ้นเอง
ให้รอบ
พอปั่นให้รอบ
ก็เหมือนเราเข็นมอไซค์แล้วสตาร์ท
ใช่
แล้วมันมีเกียร์ไหม
ไม่มีครับไม่มีบิดเลยอย่างเดียว
ไม่มี ติดแล้วก็เป็นออโต้ไปเลย
ตรงนี้คือตัวบิด
ครับคันเร่ง
ถ้ามันติดเครื่องแล้วก็ติด
เหรอแล้วมันกินน้ำมันเยอะไหมกี่กิโลต่อลิตรเนี่ย
ไม่รู้
ก็น่าจะไม่เยอะฮะ
เพราะ
<laughs>
เครื่องมันน้อย
เขาไม่ได้ขี่ไกลเจ้าของเขาไม่ได้ขี่ไกลไง
วิ่งได้เร็วไหม
ก็น่าจะ60
40
60 60นี่ปิวเลยเนี่ย
ปิวเด็ก
โอ้โห
ก็มีแก๊งอยู่นี่มีแก๊งที่จักรยานพวกเนี้ย
เอางี้ มีกี่คันพี่
เป็นพวกแก๊งมีพวกสวนซัปเปอร์พวกแก๊งขับไปนะนี่ของเพื่อน
อันนี้ของพี่ใช่ป่ะ อ๋อของเพื่อน
ของน้อง
เอาแล้ว
ทำขาย
อันนี้ผมทำ YouTube เดี๋ยวเผื่อถ้าเกิด
ก็นี่ที่ลงยูทูบเลยเขาก็มีปั่นเนี่ยไปเที่ยวอ่ะเป็นเที่ยวเป็นคาราวาน
เหรอ อย่างนี้เรามีเบอร์โทรไหม
นะ
เผื่อจะมีใครสนใจโทรมาถาม
ก็มีเดี๋ยวต้องถามบางบ้าน
เหรอ
ก็ถ้ามีสนใจก็มาติดต่อเขาได้เขามีแก๊งอยู่นี่มีแก๊งหลายคันเขาเวลาเขาไปเที่ยว
อยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะ
ครับเวลาเขาไปเที่ยวตรงไหนเขาก็
ตกลงมันเป็นจักรยานไม่ใช่ไฟฟ้า
ครับ
เป็นจักรยานน้ำมันอย่างนั้นได้ไหม
น้ำมัน ใช่ใช่เวลาเขาออกต่างจังหวัดเขาปั่น
มันดังไหมพี่ตาดเลยไหม
อ๋อดังก็เหมือนดังมอเตอร์ไซค์นี่แหละก็เหมือนมอเตอร์ไซค์ธรรมดานี่แหละ
เฮ้ยแล้วท่อเสียมอยู่ไหนนี่ อ๋อนี่ไง
ครับ
เนี่ยลงข้างล่าง
ใช่
โอ้แจ๋วอ่ะ โอ้แต่ทำโอ้โหดูเฟืองดิ ทำได้ไงเนี่ย
ขึ้นดอยขึ้นอะไรสบายก็เหมือนมอเตอร์ไซค์นี่แหละ
นี่เอาไปใช้ในป่ายางได้เลยเนี่ย
ใช่
ขี่คนเดียวนะ
ขี่คนเดียว
เป็นจักรยานมอเตอร์ไซค์จักรยานน้ำมันไม่ใช่ไฟฟ้า
ได้
คันละ 9,000 กว่าบาทว่างั้นเถอะต่อรองได้
9,000 บาท ต่อรองได้
แต่ว่า
ติดต่อที่นี่เลยฮะ
ติดต่อที่ตลาดปัฐวิกรณ์ตรงนี้นะ
ใช่ฮะตรงนี้เลยฮะ
อยู่ตรงนี้เขาเรียกโซนอะไรพี่
เห็นมันเยอะ โซน
เผื่อใครมาจะได้รู้นี่มีขายของด้วย
มันเปลี่ยนโซนไม่รู้ว่าโซนอะไร อยู่ในโดมนี่แหละ
เดี๋ยวผม ดูพิกัดก่อนแล้วกัน เข้ามาทางเนี้ยเนาะร้านทองอยู่นี่ ร้านทอง ร้านทองตรงนี้นะฮะธนวัน เข้ามาในนี้ เข้ามานี้อยู่ตรงนี้ห้องน้ำอยู่นี้ นี่นะห้องน้ำอยู่นี้เดินมาหน่อยนึงตรงนี้ ประมาณตรงนี้ นะ
อาทิตย์ที่แล้วก็ออกไปคันหนึ่ง
ออกไปคันหนึ่ง แต่
แกจะทำเรื่อยๆแล้วก็ขายเรื่อยๆ
อ๋อแกทำเองเลยเหรอ
ทำเอง
โอ้ก็คือเอาจักรยานมาทำแกดัดแปลงเองใส่เครื่องเอง
หลายคันละใช่ ใช่
9,000 กว่าบาทเอง
ครับ
เฉพาะจักรยานก็หลายตังค์แล้วนะ
ใช่
เฉพาะจักรยานนี่ก็ 4-5 พันแล้วนะ
ใช่ไง
ใส่เครื่องอีกหน่อยหนึ่งเติมน้ำมันตรงนี้ไหนขอเปิดได้ไหมพี่
ได้ ตัวนี้เปิดเลยเพราะว่าตัวล็อกคนนั้นมันเสียเปิดดึงขึ้นมาเลยฮะ
อ๋อ
ได้
โอ้นี่สีเขียว91
ข้อหนึ่ง
สีเขียวโอ้โหเติมน้ำมัน91น่าจะประหยัดนะผมว่า
ประหยัดนะเพราะเครื่องมันสูบเล็กแต่ว่ามันก็แรงอยู่สำหรับคนเดียว
อ๋อใช่คนเดียวเนี่ย
มันก็มีเนี่ยเห็นพวกที่ซื้อไปแล้วก็นี่ไง นี่เขาลง YouTube ให้ 9,500เขาลง YouTube ให้บอกว่ามีแก๊งอะไรที่ว่าให้เขาไปดูตรงไหนที่เขาปั่นเที่ยวชมรมอ่ะ
อ๋อนี่ของพี่เหรอ
ใช่อันนี้มือช่าง
แล้วพี่มีเบอร์โทรไหม เผื่อ ใครที่ดูคลิปแล้วอยากจะติดต่อ
มันมีคนลงขายอยู่พวกผมอะ
เหรอเป็นเฟซหรือเป็นอะไร
ผม เป็นเฟซเลยครับ
เป็นเฟซชื่ออะไรฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู
ใช่ จักรยานวินเทจติดเครื่อง
จักรยานวินเทจติดเครื่องตรงตัวเลย
ใช่ครับ
Facebook
ใช่ใช่
ให้ค้นคำว่าจักรยานวินเทจติดเครื่อง
ใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องรุ่นนี้ใช่ไหมพี่รุ่นไหนก็ได้
แก๊งเพื่อนผมอะไร ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาซื้อจักรยานมาแล้วให้พี่ติดได้ไหม
มันมีที่ทำอยู่เพื่อนผมทำอยู่ผมไม่รู้ว่าเขาทำใช้
ก็คือถ้าเขามีจักรยานเก่าๆแล้วอยากติดเครื่องได้
ติดต่อมาได้เลย
ติดต่อได้เลย
มีสองเฟซ
จักรยานวินเทจติดเครื่อง
ชอลีจักรยานติดเครื่องก็ได้นี่ครับเฟซ
ไหนขอดูหน้าเพจหน่อย
นี่ช่างใหญ่ช่างใหญ่
อันนี้ว่าผม
คันใหญ่เลยนะ ก็คือสมมุติเขามีจักรยานเก่าๆอยู่แล้วอยากจะมาติดเครื่องอย่างเดียวก็ได้
ใช่
ไม่คิดค่าจักรยาน
นี่ติดต่อไปตรงนี้ก็ได้ครับ
หรือจะซื้อทั้งคันอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
ค่ามือเท่าไหร่บอกไปค่ามือสัก4-3 พัน 2,000ว่าไป
นี่ครับ
ไหน
อันนี้เพจเขาเนี่ยติดต่อไปได้เลย
อ๋อไหนนะ ไอ้นี่เหรอ
ใช่ติดต่อโดยตรงเลย
เดี๋ยวนะ โอ้ทำไมชื่อเพจยาวจังเลยอะไรเนี่ย
ชอลี
ซอรี โอ้ถูกร้านแล้วอะไรเนี่ยร้านมึงแล้วซื้ออะไรจะขายจักรยานวินเทจติดเครื่องนะ
ใช่ครับ ใช่คนเนี้ยคนทำ
คนนี้นะ
ใช่แต่ผมก็ผมส่วนใหญ่ผมทำใช้เฉย
ก็คือตกประมาณ
ฟังต่อรถ
มันแล้วแต่
9,000
ขายเลยเนี่ยดังเท่านี้แหละ
ราคาพี่ตอนนี้เขา
ฮะ
ฟัง
ขายอยู่นะเขาขายอยู่หมื่นหมื่นบ้าง7-8,000 บ้างแล้วแต่
อันนี้ของทินเอ็กนะเอามาทำ
อันนี้ของฟิกเกียร์ตัวนี้
ของฟิกเกียร์
ใช่ของผมฟิกเกียร์
คราวนี้เกียร์ไม่มีผลแล้วเพราะว่าเราใช้เครื่องแล้ว
ใช่ครับ
แต่ก่อนมันต้องมีเกียร์ช่วยหน่อยจะได้เบาๆ
มันเป็นฟิกเกียร์ตัวนี้มันไม่มีฟรี
ไม่มีฟรีอย่างนั้นตอนรถวิ่งเราก็ต้องปั่นตามนี่
มันฟิก ใช่แต่ตอนเนี้ยผมใส่แล้ว
ใส่ฟรี
ใส่ฟรีแล้ว
ฟรีไอ
ใช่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 
สเตอร์ ตอนรถวิ่งเราจะได้พักขาได้
ได้ใช่ใช่
เราไม่ปั่นก็ได้
ใช่
หรือจะปั่นก็ได้
แต่ปั่นแต่ส่วนมากตอนปั่นตอนสตาร์ทเฉย
อ๋อแต่มันไม่มีสวิตช์แบบเปิดสตาร์ท
ไม่มีไม่มี
แบบ มอไซค์ที่กระแทกชึ่งชึ่งหรือ
ไม่มี คือปั่นแล้วก็ปล่อยคลัตช์อ่ะกระชากเหมือนรถสองจังหวะทั่วไปครับ
ปุ่ม อ๋อ ก็เหมือนเราเข็นรถกระตุกติด
ใช่ใช่ใช่โอเดียวกัน
อ๋อโอเคเลยนะ
ใช่
โอเคพี่ขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะใครสนใจนะเข้าไปในเพจนั้นเดี๋ยวผมจะปักเพจไว้ให้ใต้คลิปด้วย
ครับครับพี่ติดต่อได้เลย ใช่ใช่พี่
เผื่อใครสนใจนะมีกลุ่มเลยไปขี่เที่ยวไปทัวริ่งกันด้วย
เขาเป็นกลุ่มเลยใช่ เขา ไฟล่าสุดเมื่อปีที่แล้วไปขอนแก่นไง
จากกรุงเทพ
ใช่ว่ากีฬา
จากกรุงเทพ ฮะ
ใช่
ไปกี่วันนี่
โอ้ไปตอนมืดแหละถึง
ถึงกี่ชั่วโมงถึงนี่ขอนแก่นนี่
ผมไม่ได้ไปกับเขาไงแต่แค่ผมดูตามเพจเขาอยู่แต่พวกกันนั่นแหละ
เออ อ๋อหมายถึงว่าอันเนี้ยพี่ซื้อมา
อันนี้ผมทำเองผมทำผมเอง
ใช้ ขายด้วย ขายด้วย
ผม
ขายไหม
ถ้าเกิดมีคนซื้อผมก็ขายแค่นั้น
ถ้ามีคนซื้อก็ขายเนาะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่แค่นั้นดีกว่าผมรู้สึกว่าผมใช้
ก็ท่าเนาะ
มา5-6 คันแล้ว
แปลกดีนะ
ขายคันนี้คันที่หก
เสียงดังไหม
ก็
หรือว่าเสียงดังเหมือนเวฟหรือว่าเหมือนแบบ
มันรถสองจังหวะทั่วไปแหละ
แปดอย่างนั้นเลย
ไม่แปรขนาดนั้นไม่ถึงกับเครื่องตัดหญ้า
ไม่แปด ไม่ใช่เรือยาวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ว่า
ปกติใช่
แต่มันไม่บึ้มเหมือนกับสี่สูบนี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ไม่ ที่ประมาณนั้นเลย
เสียงประมาณนี้โอ้ก็ไม่ดังนะ
ไม่ดังไม่ดังเงียบเงียบ
แล้วน้ำมันเนี่ยถังนึงเนี่ยวิ่งได้กี่กิโล
ตีซะ
ถังนึงเนี่ยกี่วันเติมแล้วกันถ้าใช้ทุกวัน
ผมต้องมาตลาดเนี่ยนะมาตลาดขี่เล่นด้วยอ่ะ30 บาทผมวิ่งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง30 บาท วันละ5 บาท
ประมาณนั้นดีกว่า
โอเคเลย
อยู่ประมาณนั้นเพราะค่าขี่มานี่ห่างจากบ้านผมไปกลับ10 กิโล11 โลไปกลับแค่นั้น
เอา ว่าถ้าน้ำมันหมดเนี่ย พี่ปั่นต่อได้
ก็ปั่นได้ ได้ใช่
โอเค
9,500ครับ 9,500
สนใจนะมีลูกค้าสนใจ
ว่าที่แล้วขายไปคันที่แล้วสีเหลือง
ปั่นได้
เหรอ
ใช่
เติมอะไรพี่เติม91 เบนซินทั่วไปทั่วไป
เดี๋ยว เอามีจักรยานเก่าๆก็มาทำได้ ใส่เครื่องอย่าง
ใช่ครับ
ทำได้รับทำด้วย
ถ้าเรา จักรยานที่เราไม่ใช้แล้วมาให้พี่ทำได้
ถ้ารับทำเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ถ้ารับทำ
ผมไม่ได้รับอะสิ
มีเพจ
อ๋อมีเพจรับอะครับผมกลัวผมทำใช้ดีกว่าใครขอซื้อก็ขายส่วนใหญ่ใครขอซื้อขาย
อ๋อทำใช้เองใครอยากได้ก็ขาย
ใช่ใครอยากได้ก็ขาย ใช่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 
โอ้โหเข้าท่านะ
ส่วนใหญ่ใช่
สวยสวยสวย
ปีที่แล้วขายไปคันนึงที่แล้วสีเหลือง
โอ้
ทีนี้ผมเพิ่งได้ผมเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อวันศุกร์เอง
โอเค เห็นแล้วแปลกเลยใช่เลยเนี่ยมันไม่ใช่รถไฟฟ้านะ
ติดต่อ เพจนั้นได้เลย
ไม่ต้องชาร์จไฟ เติมน้ำมันนิดเดียว
ไม่ต้องเติมน้ำมันจบเลย
ไอเนี้ย30 บาทเองแค่เนี้ยลิตรหนึ่ง นะประมาณลิตรหนึ่ง
มันวันลิตรครึ่ง
ใช่ไหม
ลิตรครึ่งประมาณลิตรครึ่ง
ตอนนี้ลิตรละ30 บาท
ใช่ประมาณนั้นลิตรเนี่ยตีลิตรเนี่ยเพราะว่าผมมอเตอร์ลุกก็สองฝา
นะประมาณนี้ ขอเติมรูปด้วย
ใช่ผมมันทูทีไงตัวนี้มันทูที
ผมมาแล้ว
ครับ
อ่ะโอเคพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ผมมาแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย จักรยานสวยนะจักรยานติดน้ำมัน